แก้ไม่ได้อย่างที่ว่าจนถึงขั้นนี้แล้ว นะครับ ที่ผมบอกว่า มันมีแสงสว่างจริงๆมันมี คนน่าจะเชื่อได้ช่วยได้จริงๆมันมีทีมทนายที่เขาจะช่วยได้จริงๆนะครับ ถึงพูดตอนนี้บอกว่าเอออาจารย์ลุงพลเนี่ยเขาได้ทนายยัง ใครถามแบบนี้ นั่นคือหัวใจถามครับนั่นคือคนใช้หัวใจถาม คนถามแบบนี้หมายความว่าเขากินไม่ได้นอนไม่หลับมาทุกเหตุการณ์ครับ ขนาดเราคิดว่ามีทนายมือเด่นๆดีๆแล้วเนี่ย ทุกคนก็ยังถามว่าอาจารย์ ลุงพลจะรอดไหม ลุงพลจะชนะไหมขนาดตอนนั้นยังมีทนายมือดี อยู่นะครับ ขนาดตอนนั้นมีทนายมือดีอยู่ทุกคนก็ยังไม่มั่นใจเลยฮะ ยังถามผ่านผมอาจารย์ลุงพลจะรอดไหมลุงพลจะชนะไหม นั่นขนาดยังมีทนายอยู่นะครับ พอตอนนี้ ไม่มีทนายแล้วไง FC ลุงพลหลายคนก็ร้องไห้ไปละ ร้องไห้บ่อยเหลือเกิน ร้องไห้จนจะไม่มีน้ำตาแล้ว นะครับ มันก็จะมีเวลามีเรื่องราวต่างๆเราต้องมองมุมบวกอยู่เรื่อยๆนะครับ สมมติว่าถ้าศาลท่านไม่เลื่อนนะ มันก็จะมีคนเดิมทำอยู่ แต่ในการทำอยู่ มันมีการละหองละแหงอยู่ในใจกันหมดแล้วอะ ดีที่ว่ามีการ ขยายเวลาออกไปเลื่อนแล้วก็ สิ่งที่ละหองละแหง ก็มาโป๊ะแตกจนได้ก็คือแยกทางกันด้วยดี นั่นคือโป๊ะแตกที่หนึ่ง แยกทางกันด้วยดี นะครับ เมื่อเป็นเช่นนั้นครับ เราก็มีความหวังอีกในความหวังนี้ผมพูดแบบตรงๆแล้วกันว่าต่อให้ผมพวกเราได้คนนั้นมาจริงๆเนี่ย มันก็ไม่ง่ายครับ มันก็ไม่ง่าย ถ้ามีเวลาเป็นปีไม่ว่าครับ แต่มีเวลาอีกเดือนสองเดือนเนี่ย จะเอาความมั่นใจมาจากไหน ที่จะไปได้หลักฐาน มุมมอง ท่านเป็นยังไง การติดตามข่าวนี้เป็นยังไงท่านเคยพูดมุมบวกหรือมุมลบกับคดีนี้บ้างกับลุงพล คือมันมีปัจจัยมาเกี่ยวข้องหมด บางทีท้อใจนะครับ บางทีท้อใจ ถ้าใครไม่ตั้งใจที่จะมาขออาสาทำ หมายความว่าจ้างผม ผมรู้ว่าผมจะแก้ยังไงสมมติเงี้ย แล้วเขาเข้ามาแล้วก็ข้อมูลเดิมเขาเพียบเลย เขาจัดการให้ไวเขาเห็นช่องทางจะชนะเลยปั๊บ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 พร้อมเลย มีไหมล่ะมีไหม ตอนนี้มีไหมครับว่าจะมีทนายท่านไหนที่ มีความพร้อมที่จะชนะ และมีหลักฐานไหนบ้างที่จะทำให้การแสดงหลักฐานในวันที่8เนี่ย พอที่จะพอฟัดพอเหวี่ยง ดังนั้นที่มาดามบอกว่ารู้หรือยังว่ากำลังต่อสู้กับใคร รู้หรือยังว่าลุงพลกำลังต่อสู้ใครผมว่าลุงพลรู้ฮะ ไม่ใช่รู้ว่าเป็นญาตินะครับ แต่พอสอนนี้เวลานี้ มันไม่ได้รู้ว่าแค่ญาติหรือคนข้างๆบ้านนะครับ มันเป็น เขาก็ ต้องเคารพเขานะครับ ต้องเคารพทีมงาน ที่เป็นทนายโจทก์ทั้งหมดครับต้องเคารพเขาเพราะเขาพยายามหาหลักฐานว่าลุงพล เป็นคนร้ายเนี่ยได้60กว่าปาก แสดงว่าเขาพยายามหา ที่จะมัดลุงพลให้แน่นตามสำนวน สำนวนมันแน่น เพราะทุกคนเชื่อตามสำนวนหมดแล้วถ้าลุงพลจะเอาอะไรไปแก้สำนวนเขาครับ นั่นแหละครับ ถ้าลุงพลรู้จริงว่าลุงพลไม่ได้ใช่ลุงพลพูดมานานแล้วไม่เห็นมีประโยชน์ครับ ลุงพลได้พูดไหมครับป้าแตนได้พูดไหมครับว่าลุงพลไม่ได้ทำนั่นแหละครับน้ำน้อยแพ้ไฟครับลุงพลครับ ถ้ามีหลักฐานจริงๆว่าลุงพลไม่ใช่คนกระทำถ้ามีแล้วมันดังขึ้น ป่านนี้ลุงพลหลุดตั้งแต่ไม่มีการฟ้องร้องแล้วครับ แต่ลุงพลไม่มีไงครับ ลุงพลไม่มี เมื่อไม่มีก็มีเรื่องมากมายมีขนมีไม่ขน มีขนต่างๆที่มาถามว่า ขนมันมีคนคนหนึ่งถามลุงพลว่า ถามจำเลยว่า ขน ของลุงไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง แน่นอนครับลุงพลไม่รู้หรอกครับไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะ ท่านเคยเจอคำถามที่ท่านไม่รู้ไหมครับ นี่คือปัญหาใหญ่เจอคำถามที่ท่านไม่รู้เนี่ยแล้วท่านจะตอบยังไงครับ มันมีหลายครั้งครับที่ผู้ไม่ผิด แต่เจอข้อกล่าวหาแล้วไม่มีหลักฐานจะไปแก้ข้อกล่าวหานั้นครับเพราะมันไม่รู้ว่ามายังไง เคยมีหลายคดีครับ คนไม่ผิด เขาไม่ผิดจริงแต่ทุกข้อกล่าวหาเขาแก้ไม่ได้ครับ ทุกข้อกล่าวหา คนไม่ได้ผิดก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเพราะข้อกล่าวหามันก็เป็นอีกอันนึง ข้อเท็จจริงก็เป็นอีกอันนึงข้อกล่าวหาก็เป็นอีกอันนึง เราจะพูดแต่ว่าเราไม่ได้เป็นเท่านั้นแต่เขามีหลักฐานอย่างอื่นมาทั้งที่เราก็ไม่รู้เรื่องเลย นั่นแหละครับคือความเสียเปรียบในระบบข้อกล่าวหาครับ คนไม่ผิดไม่สามารถแก้ข้อกล่าวหาได้ครับ แล้วคนที่สามที่สี่ เขาจะเชื่อใครครับ เขาก็เชื่อคนกล่าวหาไงครับ ถ้าลุงพลมีหลักฐานเด็ดๆลุงพลคงรอดไปตั้งนานแล้วครับ แต่ทั้งหมดที่ว่ามาลุงพลแก้ไม่ได้สักเรื่องครับ อันนี้พอเข้าใจที่ผมพูดไหมครับถ้าเข้าใจที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับ ขอให้กดเลขหนึ่งครับให้กดเลขหนึ่งให้ดูหน่อยครับว่าเข้าใจที่ผมพูดครับ ระบบกล่าวหา มันเป็นอย่างนี้ครับ แล้วกล่าวหาเขามีหลักฐานเฉยครับ หมายความว่ามันมีคนไม่ผิดครับ แต่ระบบกล่าวหาเขาจะ มีหลักฐานว่าคุณอยู่ตรงนั้นคุณอยู่ในนั้นคุณจะไปบอกว่าผมไม่ได้อยู่ไม่ได้ครับแต่เขามีหลักฐานว่าคุณอยู่ครับ ยกตัวอย่างเส้นขนเนี่ย ลุงพลไม่ปรากฏ เราเชื่อว่าลุงพลไม่ได้อยู่ในนั้น เด็กหายก่อน9 โมงลุงพลอยู่สวนนู่น เขาถามว่าแต่เขามีขนไงครับ แล้วลุงพลจะแก้ยังไงครับ ถ้าเป็นขนลุงพลจริงแต่ลุงพลไม่ได้อยู่ลุงพลไม่ได้อยู่ในนั้น ลุงพลอยู่ในสวน เด็กหายก่อน9 โมงแต่มีขนแล้วลุงพลจะตอบยังไงครับ ถ้ามันเป็นขนลุงพลจริงอ่ะ นี่แหละครับระบบกล่าวหาครับ ระบบกล่าวหาก็ต้องหาหลักฐานเพื่อให้ เกี่ยวข้องกับ ผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกับจำเลยไปปรากฏให้ได้ครับ แล้วลุงพลจะแก้ยังไงครับ เขาทำให้คนที่สามเห็นครับ เขาทำให้คนที่สามเห็นและเขาทำให้ เจ้าตัวเนี่ยตอบไม่ได้นี่คือวิธีการต่อสู้เขาจะทำทุกอย่างให้เจ้าตัวตอบไม่ได้แต่เขาทำทั้งหมดให้คนที่สามเห็นนะครับแล้วคนที่สามจะตัดสินยังไงครับ อ้าวขนผมครับแต่ลุงพลอยู่ที่สวนแต่ขนลุงพลสมมติเนี่ยหรือ คนอยู่ที่สวนแต่ขนคนอื่น ที่ใกล้ชิดลุงพลน่ะ ยิ่งไปกันใหญ่เลย ถ้าลุงพลมีหลักฐานแก้ได้ตั้งแต่แรกลุงพลไม่เป็นจำเลยทุกวันนี้หรอกครับ เห็นระบบกล่าวหายังครับ ประจักษ์พยานไม่มีครับแต่เขาสร้างพยานแวดล้อมมาได้ครับ เราไม่รู้หรอกว่าพยานแวดล้อมคืออะไร เขาจะสร้างไม่สร้างไม่รู้แหละแต่เขามีพยานแวดล้อมเขามีคน62ปาก คิดดูแล้วกันว่าคน62ปากเขาจะให้การว่ายังไงทั้งที่ลุงพลอยู่ในสวน เด็กหายก่อน9โมง แต่ระบบ การกล่าวหาคือเด็กหายหลัง9โมง มีพยานคนที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6จนถึงคนที่60กว่าเนี่ย มันมีขึ้นมาแล้วครับ ระบบนี้คือเขาจะทำให้คนที่3ที่4รู้ ถ้า คนที่1กับคนที่2เนี่ยคนที่1แก้ไม่ได้จากหลักฐานคนที่2หามาก็เท่ากับว่าคนที่1ก็ต้องติดคุก เพราะแก้ให้ตนเองไม่ผิดไม่ได้ทั้งที่ตัวเองไม่ผิดมันเคยมีมาแล้วครับลุงพลครับ ไม่แปลกหรอกครับที่ FC ลุงพลจะต้อง ร้องไห้แล้วร้องไห้อีกครับ ผมพูดถูกไหม ลุงพลเห็นยังครับว่ามีขบวนการที่แค่จะมีคนมาช่วยลุงพลมาเป็นทนายลุงพลเนี่ย มันยังมีการเข้ามาทำลายเลยครับมันยังมีการเข้ามาสร้างความขัดแย้งแล้วเขาสามารถทำให้ คนที่จะมาช่วยลุงพลเนี่ย ต้อง อันตรธานหายไปเลยครับฟับเลย หุย แล้วลุงพลจะทำยังไง จะต่อสู้ยังไง ดีที่ไม่ นัดพร้อมไปแล้วแล้วเขาถอนตัวดีที่เขายังไม่นัดพร้อมเลื่อนไปแล้วเขาถอนตัวฟึบ มันเสี่ยงทุกจุดครับลุงพลเสี่ยงทุกจุด นะครับ ขนาด เลื่อนนัดพร้อมยังโป๊ะแตกหายฟับไปเลยครับ แล้วลุงพลจะอยู่ยังไงอ่ะ ข้อต่างๆที่ไว้ใจมั่นใจให้ข้อมูลไปทั้งหมดแล้วอ่ะ เขาไม่อยู่แล้วครับ ดังนั้นมีทนายใหม่ลุงพลจะต้องมาเริ่มต้นตั้งไข่ใหม่ครับ3 เดือนตั้งไข่ทันไหม ตั้งไข่ทันไหม ใครที่ลุงพลไว้ใจที่สุดตอนนี้ผมไม่รู้ แต่ เวลาในการต่อสู้เนี่ย ขนาดคนเก่งๆอยู่กับลุงพลตั้งแต่แรกๆถูกจับ เขาหาหลักฐานได้24 ปาก แล้วถ้าลุงพลไปได้ ทนายมาใหม่ในเวลา3 เดือนเนี่ย เขาจะได้กี่ปากครับ เขาจะได้กี่ปากครับ แล้วเขาจะเข้าใจ เนื้อหาของ เรื่องได้ดีเท่าคนเดิมที่ไม่อยู่ไหมครับ นี่คือ สิ่งที่พวกเราห่วงครับ ที่เราบอกว่าไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะ คนถามพวกเราเต็มไปหมดเลยอาจารย์ลุงพลจะได้ทนายหรือยังได้ทนายไหมใครจะเป็นใคร ทนายจะเป็นยังไงเนี่ย อันนี้เริ่มไม่ใช่ว่าคนนั้นเก่งไม่เก่งแล้วนะครับ เขาห่วงการเวลาที่มันกระชั้นชิดมันบีบมา พวกเรายังมางมมางาหลาครับดูไปตรงข้ามลุงพลครับ ตั้งทะมึน เหมือนรั้วบ้าน ที่หนึ่งนะที่ใดนะที่เขาตั้งรั้วบ้านท่วมบ้านคนอื่นนะมันเป็นอย่างนั้นเลยครับ เคยเห็นข่าวนี้ครับตั้งรั้วบ้านที่ตัวเองท่วมหมู่บ้านคนอื่นครับมองไปเป็นอย่างนั้นเลยครับฝั่งลุงพล ลุงพลเหมือนคนชาวบ้านแถวนั้นที่ มันมีอะไรปิดหมดเลยอ่ะ เราจะชนกำแพงนั้นได้ยังไงอ่ะ เราจะเอา10 ล้อชนกำแพงได้ไหม เขาตั้งตระหง่านเลยครับ บวกกับสำนวนที่แน่นหนาจนคิดว่าลุงพลเนี่ย ถูก บางคนบอกว่า ดูแล้วเนี่ยถูกประหารแน่คดีนี้ถูกประหารแน่ นู่น คนที่นั่งบนกำแพงเขาพูดมาแล้วว่าลุงพลถูกประหารแน่ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะพูดตรงๆนะลุงพลนะ พวกเราเชื่อว่าไม่ใช่ลุงพลครับ แต่ความเชื่อว่าไม่ใช่ลุงพล ตอนนี้มันแปล คำว่าไม่ใช่ลุงพลเนี่ย ถูกแปลเป็น อาวุธที่จะเอาไปต่อสู้ได้ยัง คำว่าลุงพลไม่ใช่นะ จะถูกแปลมาเป็นกระสุนพร้อมที่จะไปต่อสู้หรือยังครับ จะแปลเป็นหลักฐานสำคัญ ที่เป็นหลักฐานเด็ดได้หรือยังครับ พวกเรารู้ว่าไม่ใช่ลุงพลแต่ ใครจะมาหยิบ ตรงนั้น ไปเป็นกระสุนหนักในการจะต่อสู้กับข้าศึกครั้งนี้ มีคนเอาไปหรือยัง ส่วน กระสุนที่เป็นเงินเนี่ย FC ลุงพลช่วยลุงพลอยู่แล้ว ช่วยซื้อสนับสนุนสินค้าให้ลุงพลพร้อมที่จะ มีโอกาส ในการหาทนายมาทำ ไม่มีใครทำให้ฟรีแน่ ต้องใช้เงินเดียวอย่างเดียวครับ ต้องใช้เงินอย่างเดียว ทีนี้ความยากง่าย ก็ว่ากันไป แต่ไม่สามารถ มาเล่น มาสนุกตลกตลกโปกฮาไม่ได้แล้วครับ แต่ถ้าทำเพราะเครียดไม่เป็นไร แต่ทางการต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะเขาช่วยกันผลักลุงพลไปสู่จุดนั้นได้แล้วอ่ะ เขาก็เลียปากแล้วว่า แค่ช่วยให้ลุงพลเป็นจำเลยเท่านั้นพอ ที่เหลือ มีแผนให้ลุงพลติดคุกไว้แล้วเขาอาจจะพูดคุยแบบนี้แล้วก็ได้ ว่าสามารถทำให้ลุงพลติดคุกได้แล้ว เขาก็เลยเข็นเอาให้ลุงพลมาอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ช่วยกันช่วยกันใส่ให้ลุงพลมาอยู่ตรงนี้กันแล้วกันนะ ที่เหลือก็เป็นสิ้นสุดหน้าที่ของพวกคุณแล้วนะ และหน้าที่ถัดไป หลักฐานที่มัดแน่น ในหลักฐานว่าเด็กหายหลัง9 โมงเนี่ยหลักฐานมัดแน่นหมดแล้ว ดิ้นยังไงก็ไม่หลุดในหลักฐานเหล่านั้นที่ปรากฏหลักฐานตอนเด็กหาย9 โมงเนี่ยหลักฐานมันมัดแน่นเหมือนการอัดคอนกรีตให้แน่นหนาปึ๊ก มีคนบอกว่าถ้าไปต่อสู้ตามสำนวนที่เด็กหายก่อน9 โมงเนี่ย เรียกว่า สาหัสสากัน ช่อง ที่จะทะลุไปยังไม่ได้เลย เขาถึงนั่งบอกว่าโอ้โหสบาย ถึงกับประหารชีวิต ส่วนคนที่ เป็นที่ปรึกษาลุงพล ผมว่าท่านก็ต้องรู้แหละครับว่าลุงพลอยู่สถานการณ์แบบไหน นี่คือชีวิตลุงพลครับ สถานการณ์ต่างๆมันเป็นแบบนี้ ถ้าคุณแบ่งแบบนี้ว่าที่ดำทะมึนเนี่ย มันมีอะไรอยู่ในนั้นมาก มันมีพลังที่จะอัดแน่นรอทับลุงพลรอกำจัดลุงพลเนี่ยมันอัดพร้อมกันหมดแล้วอ่ะ แล้วฝั่งลุงพลนะครับ มันมีอะไรจะมาอัดแน่นที่จะต่อสู้ในเรื่องนั้นได้ครับ ผมว่าทนายท่านไหนมาก็เรียกว่า สาหัสสากัน สาหัสสากัน ดังนั้น มีช่องทางไหนบ้างตอนนี้มีช่องทางไหนบ้าง ลุงพลก็ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้เต็มสูบเลยครับ ต้องชนะนะครับ ไม่ใช่ว่า แพ้ก็แพ้ไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าแพ้ก็แพ้ไปไม่ควรต่อสู้มายาวนานขนาดนี้ เพราะว่าลุงพลต้องเสียเงินเสียทอง ลุงพลต้อง ต่อสู้ให้ถึงที่สุดได้ครับแต่ว่า มีช่องทางต้องให้ชนะ คำว่าลุงพลไม่ได้กระทำอย่ามา มั่นใจในจุดนี้ครับ ว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำแต่การต่อสู้ในชั้นศาลคำว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำน่ะ อาจจะช่วยคุณไม่ได้เลย ถ้าช่วยได้ลุงพลคงไม่ตกเป็นจำเลยตอนนี้หรอกครับเพราะคำว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำเนี่ยมันไม่สามารถเป็นรูปธรรมได้ เป็นคำพูดที่ยังเป็นนามธรรมจับต้องไม่ได้เลยไม่ได้ทำ อันไหนอะไม่ได้ทำ จับต้องไม่ได้สักเรื่องนั่นแหละครับสิ่งที่ลุงพลถูกเป็นจำเลยทุกวันนี้เพราะลุงพลพูดอะไรมาก็ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย จับต้องไม่ได้ คนรู้ว่าลุงพลไม่อยู่ในนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรครับเขาไม่ได้ช่วยอะไรลุงพลเลย ถ้าคนเขาจริงใจเขาช่วยลุงพลว่าลุงพล อยู่ที่สวน เด็กหายก่อน9 โมง แล้วทุกคน มายืนยันทั้งหมดลุงพลรอดไปนานแล้วครับ ลุงพลรอดไปนานแล้ว พวกผมอาจจะยังไม่ได้เข้ามาก็ได้ลุงพลก็รอดแล้ว ถ้า5 คนหรือ7 คนอยู่ในนั้นน่ะ เขาช่วยลุงพลลุงพลรอดไปนานแล้วครับ ผมอาจจะยังเข้ามาไม่ทันด้วยซ้ำแต่ลุงพลรอดไปนานแล้ว ความบริสุทธิ์ของลุงพลยังเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมอยู่ครับ นอกนั้นไม่มีใครช่วยลุงพลเลย นี่คือปัญหา ตอนนี้เป็นจำเลยแล้ว คำว่าลุงพลไม่ได้กระทำเนี่ย มันเป็นรูปธรรมหรือยัง ถ้าไม่เป็นรูปธรรมนำไปต่อสู้ในชั้นศาลไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่คำพูด คนเหล่านั้นก็ จะมาช่วยคุณไหม นะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ต้องบอกว่า มันก็นาน คือตอนนี้ มันผิดพลาดหลายจุด ที่ทำให้ลุงพลต้องมา เป็นจำเลยวันนี้เพราะว่ามันผิดพลาดหลายครั้งมันช่วยลุงพลไม่ได้ ลุงพลก็ไม่มีอะไรที่จะ ช่วยตัวเองได้เลย คนอื่นก็ช่วยไม่ได้อีก คนรู้จุดสำคัญว่าไม่มีลุงพลก็ช่วยลุงไม่ช่วยลุงพลเลย ไม่ช่วยลุงพล รู้ยังครับ